นี่นะครับผมวันนี้ผมก็ได้มะกอสุกมาหนึ่งลูกนะครับผมนี่ มะกอนะครับ คือผมไม่ได้เอาไปกินหรอกนะครับ เดี๋ยวจะเอาไปเลี้ยงไก่นะครับผมเลี้ยงไก่ไข่อยู่นะครับ ซึ่งไก่ไข่เนี่ยชอบกินมะละกอสุกมากนะครับ เดี๋ยวเอาไปให้ไก่กันดูนะครับผมไป นี่นะครับ โอ้กินมะละกอ แล้วก็ชอบกินเม็ดด้วย ก็เลี้ยงไว้5ตัวนะครับผมนี่ผมเลี้ยงไว้แค่5ตัวนะครับ บางทีมีนะครับ ก็เอามาให้นะครับมะละกอสุกเนี่ยกินบ่อย ชอบกินนะครับ ไปเดี๋ยวไปดูไข่กัน